มาที่นี่ทำไม
ฟ้าจองโต๊ะให้คุณบิวคุยงานกับลูกค้านะคะ ก็เลยมาดูแลความเรียบร้อย ในฐานะ เลขาของคุณบิวค่ะ
เธอนี่เร็วดีนะ หลุดจากคนนู้นก็กระโจนมาเกาะคนนี้ แต่ก็ดีแล้วแหละ แต่เธอต้องรีบๆหน่อยนะ เพราะเวลาของเธอเนี่ยมันเหลืออีกไม่นานแล้ว ฉันรู้จักผู้หญิงแบบเธอมาเยอะ ที่หลงระเริงในความสวยความสาวของตัวเองจนลืมคิดไปว่าของพวกนี้มันไม่จีรังยั่งยืน รู้ตัวอีกที ก็เหี่ยวจนเคี้ยวไม่ลงละ ถึงตอนนั้นจะมาจัดโปรโมชั่น Knock Out Sale ก็ไม่มีใครเอา เพราะฉะนั้น เธอจะจับใคร ก็รีบจับในตอนที่ทำได้เถอะ
แหม ก็ฟ้ามีคุณทองเป็นไอดอลนี่คะ ที่คุณทองอ่ะยังอยู่มาได้ตั้งนานโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายคนไหนเลย ฟ้าก็ต้องทำได้บ้างสิคะ ถ้าฟ้าเหงานักเนี่ยฟ้าก็คงจะอุปการะเด็กหนุ่มๆสักคนมาอยู่ข้างๆเหมือนที่คุณทองมีรอยบุญไงคะ
เธอพูดอะไร รอยบุญก็เป็นหลานฉัน
อ้าว ก็ใช่นะสิคะฟ้าหมายความว่าตอนฟ้าแก่ๆเนี่ยฟ้าคงจะหาหลานมาอยู่ข้างๆสักคนนึงอะค่ะ คุณทองคิดว่าฟ้าหมายถึงอะไรล่ะคะ
ฟ้าคงไปรับหลานมาเลี้ยงสักคนนะคะ โถ่เอ้ย คนอย่างเธอน่ะจะดูแลใครได้ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ทุกวันนี้จะต่างอะไรจากเห็บหมัด จ้องแต่จะเกาะสูบเลือดสูบเนื้อคนนั้นทีคนนี้ที
แต่นางก็กล้าดีนะคะ ขนาดมีคดีกับคุณทอง แต่ก็ยังเดินเข้าเข้าออกออกที่นั่นได้
อย่าเรียกว่ากล้าเลย เรียกว่าหน้าด้านจะดีกว่า
คุยอะไรกันอยู่ล่ะครับ
เรื่องฟ้าไง วันนี้เขามากินข้าวที่โรงแรมนะ
เหรอครับ เขามากับใครล่ะครับ
คุณบิว เพื่อนคุณหมอเกียรติก่อน เขาได้ทำงานกับคุณบิวแล้วนะ ไม่รู้ไปพูดยังไง ผู้ชายพวกนี้ก็หลอกง่ายหลอกได้สิจริง แต่ได้เห็นเขาไปยุ่งกับคนอื่นแบบนี้ก็ดีนะ ฉันก็สบายใจขึ้นหน่อย
ทำไมล่ะครับ
จะหาว่าฉันเพ้อเจ้อก็ได้นะรอย แต่มีอยู่ช่วงหนึ่ง ฉันสงสัยว่าเธอกับฟ้า จะมีอะไรกัน
โอ้โหคุณทอง ผมกับคุณฟ้านี่แหละครับ คุณทองคิดได้ไงครับเนี่ย
นั่นสินะฉันคิดได้ยังไง คนมักใหญ่ใฝ่สูงแบบนั้น จะมาสนใจอะไรคนอย่างเธอ จริงไหม
ที่แต่ผิดเวลา ถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรมอยู่ในลมมันมืดดำบาปกรรมก็ตามล้าใจ